13พี่ออก
ครับมาติดตาม
ค่ะท่านผู้ชมรายการว 2ว8 ทันเหตุทั่วไทยนะคะวันนี้ก็อย่าง
ครับ
ครับ
ที่ทราบนะคะเรา
ช่วงนี้ช่วงที่สี่
เอาช่วงที่4แล้วค่ะ
ช่วงที่ 4แล้วนะครับช่วงที่4แล้วนะ
ครับ
วันนี้เรามี2ชั่วโมงนะคะ
ครับที่ ครับ2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรายการเราอยู่ในขณะนี้นะครับโดย2ชั่วโมงเต็มๆวันนี้เราก็ไปจบกันทีบ่าย
ในรายการ
ครับ
โมงเลยนะครับ
แล้วเราเปลี่ยน
ค่ะ
วันนี้
บรรยากาศบ้าง
เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็เรามาคุยสนทนากันบ้างนะครับรวมเรื่องเหตุเก่าๆ
อืม ครับ ครับ
ที่น่าสนใจนะครับท่านใดที่ติดตามทางด้านของหน้า Facebook นะครับจะไปติดตามในเรื่องของเหตุนะครับต่างๆก็สามารถจะแอดเข้าไปดูได้นะครับบริเวณหน้า Facebook นะครับจะเป็นแฟนเพจว2 8ทันเหตุทั่วไทยหรือท่านใดที่จะไปตามเหตุการณ์นะครับที่เป็นการบันทึกภาพนะครับเป็นคลิปต่างๆเนี่ย ของ ทางสถานี OneRescueTV ภายในรายการว2 8ทันเหตุทั่วไทยเนี่ยนะครับไปชมได้นะครับใน YouTube นะครับใน YouTube เรามีเหตุการณ์ต่างๆนะครับจากทางด้านของงานเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยไปโพสต์อยู่ใน YouTube ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อย่างไม่ค่อยได้เห็นกัน
หน่วยกู้ชีพกู้ภัยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยหรืออื่นนะครับหรือไม่ได้เป็นสังกัดอะไรก็ได้หากต้องการส่งข้อมูลข่าวสารเข้ามานะครับคุณฝนจะแจ้งช่องทางการส่งติดต่อเข้ามา
ครับผม
ค่ะก็มีหลายช่องทางนะอย่างที่คุณโจแจ้งก็คือหน้าแฟนเพจก็คือว2ว8ทันเหตุทั่วไทยไปไลค์กันได้นะกดไลค์กันได้ค่ะแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลข่าวสารทางด้านนั้นนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยหรือนักวิสมัครเล่นรวมทั้งประชาชนทั่วไปละค่ะสามารถที่จะติดต่อข่าวสารมาแบ่งปันเพื่อเหมือนกรณีเมื่อสักครู่ที่ผ่านเบรกที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือถ้าในพื้นที่ของท่านมีจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่างๆก็สามารถที่จะ ส่งภาพมาทางรายการนะคะก็คือท่านไปถ่ายภาพก็คือเดี๋ยวนี้ทุกท่านก็ส่วนมากจะเป็นสมาร์ทโฟนกันทั้งนั้นนะคะก็สามารถส่ง LINE ID ก็คือ OneRescueTV นั่นเองนะคะส่วนหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อนะคะก็คือ 088 117 1191 ค่ะ 088 117 1191 นะคะที่จะมาพูดคุยหรือจะสอบถามเรื่องต่างๆเบอร์นี้จริงๆแล้วอยากจะฝากไว้ในรถของท่านอีก1เบอร์นะคะนอกเหนือจาก191แล้วก็1669เนี่ยนะคะเพราะว่าเบอร์ 0881171191 เราจะประสานกับทางกู้ชีพกู้ภัยนะคะทั่วประเทศเลยนะคะเวลาท่าน เดินทางไปต่างจังหวัดแล้วอาจจะมี บางโซนหรือว่าบางช่วงที่ท่านอาจจะไม่รู้จะติดต่อใครลองโทรมาทางเราก็ได้นะเราจะประสานงานกับทางกู้ชีพกู้ภัยทั่วประเทศให้ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นช่องทางการติดต่อครับคราวนี้คนที่ติดตามรายการเราอยู่บางคนยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือยังไม่ได้สมัครเป็นนักข่าวจิตอาสานะครับ
ค่ะ
ครับ
ในการติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งมี SMS ขึ้นหน้าจอมีลงท้ายด้วยราชพฤกษ์
นู่นนี่นั่น
แล้วก็มี
ค่ะ
หมายเลขตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทำสมัครกันยังไงคุณฝนอธิบายหน่อยครับบอกกันหน่อย
ก็แค่ท่านโทรศัพท์เข้ามาที่ทางรายการนะคะแล้วก็ ยกเขาเรียกว่ายก บัตรประชาชนท่านนะคะแล้วก็แจ้งให้ทางน้องน้องหลังไมค์นี่แหละค่ะเขาก็จะให้ออกรหัสให้ท่านนะคะเพื่อที่จะเป็นนามเรียกขานให้ท่านในโซนของ CB เครื่องแดงค่ะของทางรายการในโซนของกรุงเทพและปริมณฑลทางรายการเราอยู่ในช่อง 56 นะคะที่ท่านจะร่วมประสานงานกับทางรายการว2ว8ทเนตทั่วไทยเนี่ยได้นะคะก็เป็นนามเรียกขานเขาเรียกว่าราชพฤกษ์นะคะส่วน VR โซน VR ก็จะคือ 144 900 ที่ร่วมประสานงานก็ต้องมีคอสาย VR ด้วยนะคะ
ครับผมนั่นก็เป็นช่องทางการสมัครเข้ามาพี่โตคราวนี้
ครับ
เราคงมีหลายคนอยากเป็นนักข่าวอยากเป็นนักข่าวจิตอาสาหรือเป็นจิตอาสาในการแจ้งเหตุเข้ามานะครับเราอยากจะให้ข้อมูลกับผู้ที่อยากร่วมส่งข่าวเข้ามากับทางเรานะครับช่องทางการส่งข่าวนะครับก็ผ่านทางหน้าของ
ค่ะ
Facebook ถามว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นนักข่าวต้องพกกล้องเหรอ ไม่ต้องนะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือมันมีกล้องแล้วอะนะครับ
โทรศัพท์มือถือทั้งนั้นแหละค่ะ ค่ะ
ส่วนในการส่งข่าวจะต้องวิ่งมาสถานีไหม
ก็ไม่ต้องอีกนะคะ
ก็ไม่ต้องเหมือนกันเพราะว่าช่องทางการส่งข่าวนะครับไม่ว่าจะผ่านทางด้านของ
ค่ะ
Facebook ในหน้าเพจว2ว8ไทยทั่วไทยหรือผ่านทางด้านของ Line นะครับโปรแกรม Line เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยมีโทรศัพท์ในเรื่องของสมาร์ทโฟน
ค่ะ
จะเป็นในเรื่องของสมาร์ทโฟนเป็น Android เนี่ยก็สามารถจะส่งข้อความเข้ามาได้นะครับต้องมีวิทยุสื่อสารไหม
ครับไม่จำเป็นฮะ เพราะว่า
ครับ
ท่านใดที่มีโทรศัพท์เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็สามารถจะบันทึกภาพจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆก็ส่งมาทางสถานีเลย
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะโทรศัพท์เครื่องส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรม LINE ได้
ใช่ครับใช่
นะฮะก็ส่งภาพมาถ้าถามว่าจะเป็นต้องใช้ต้องเป็นมีวิทยุสื่อสารไหมบางทีก็ไม่จำเป็นฮะแต่ถ้ามีได้ก็ดีเพราะจะได้ติดต่อกับทางสถานีเราถ้าเป็นเครื่องแดงคือช่อง 56 หรือถ้าเป็น
ครับ ใช่ใช่ ครับ
VR ก็ 144 900 เมกะเฮิรตซ์
ครับผม
สักครู่การสมัครเป็นสมาชิกมีผู้ส่งข้อความมาสอบถามว่า ผมอยากเป็นนักข่าวอยากมีส่วนร่วมกับทางสถานีทำไงบ้างก็ไม่ยากตามที่คุณฝนแจ้งสักครู่คือ
ครับผม
ท่านโทรมาที่นี่ก็ได้นะฮะที่โทรศัพท์ 02 432 0991 ถึง 2 นะครับแจ้งชื่อแจ้ง สกุล
ครับ
ชื่อสกุลแล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลกับสมาชิกหรือเจ้าที่เขาจะสอบถามเองนะฮะแล้วก็จะได้กำหนดรหัสให้ก็คือคำว่าราชพฤกษ์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อเข้ามานะครับบางท่านบอกว่าเดี๋ยวจะต้องขอมีกล้องก่อนขอมีรถก่อนไม่ต้องนะครับและนักข่าวจิตอาสาเนี่ยเราทำกันด้วยความสมัครใจนะครับเราไปเจอเหตุที่ไหนสามารถจะไปบันทึกข่าวนะครับบันทึกภาพส่งข้อมูลมาได้นะครับจะต้องเวลาเขายิงกันตูมๆทำไง
โอ้โห ครับ หลบสิครับ
เป็นนักข่าว
หลบนะคะหลบนะคะอย่า
<laughs> หลบนะไม่ใช่วิ่งไปวิ่งลุยเข้าไปนะ
จะไปอยู่ ครับหลบสิครับ
อย่างเช่นบอกว่าเป็นนักข่าวเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปถ่ายภาพก่อนนะครับเผื่อจะเอาเป็นภาพช็อตเด็ดส่งประกวดไม่ต้องนะครับ <laughs> ไม่ต้องเวลาเขามีเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยอย่างในช่วงของมีการชุมนุมเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องรักษาในเรื่องความปลอดภัยของเราก่อนนะครับหรือว่าไปพบเหตุอย่างเช่นอุบัติเหตุ นะครับถ้า เรา อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับพยายามดูในเรื่องของความปลอดภัยของเราตัวเราก่อนเพราะว่ามันจะมีรถมีสิ่งต่างๆนะครับที่วิ่งมาเนี่ยอย่างล่าสุดที่โจจ๋าไปบันทึกภาพมาก็คือที่ถนนบรมราชชนนีด้านขาเข้า
ค่ะ อืม
กรณีรถขนเงินของบริษัทกรุงไทยบริการนะครับไปชนท้ายกับรถบรรทุกบรรทุกน้ำ
ค่ะ
รถน้ำ
ของกทม
รดน้ำที่ฉีดน้ำต้นไม้อยู่นะ
เขตตลิ่งชัน
ใช่ไม่ใช่ใครมีกล้องปุ๊บก็วิ่งไปถ่ายเหมือนโจจ๋ากันไม่ใช่นะเพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะต้องรู้ในเรื่องของจุดที่เราปลอดภัยอะนะครับถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยใครไปดูใน
คะ
YouTube เนี่ยจะเห็นนะครับว่าโจจ๋าจะไปยืนอยู่ข้างหลังเขาหมดเพราะว่าจะไม่ยืนออกนอกหน้าเพราะว่าเดี๋ยวรถเอาไปกิน กลัวเหมือนกันนะ
หวาดเสียวกลัวกลัวโดนเอาไปกินเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือเวลามีเหตุเนี่ยนะครับก็ด้วยความเข้าใจบางคนหวังดีไปช่วยก็มีนะฮะไปช่วยเหลือก็มีเพราะนั้นเวลาไปจอดลงไปช่วยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ระมัดระวังดูแลตัวเองอันตรายหรือว่าอย่างที่คุณโจพูดว่าเวลาไปบันทึกภาพต่างๆก็ดูข้างกายด้วยนะฮะ
ใช่ ครับผม
จุดต่างๆอันตรายนะครับ
ดูความพร้อมตัวเองด้วยนะบางทีในเรื่องของการไปบันทึกภาพหรือเรื่องของการแต่งตัวด้วยนะครับบางท่านบอกว่ารีบอะนุ่งเกงขาสั้นไปก็มีนะครับอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันอย่างเมื่อคืนมีรถ นั่งส่วนบุคคลนะครับเป็นราชพฤกษ์เราเนี่ยแหละครับ10ราชพฤกษ์12 7 24 12เมื่อวานนี้บนสะพานต่างระดับตรงตลิ่งชันเนี่ยแหละครับ
อืม
บอกรับแจ้งมาว่ามีรถจอดเสียอยู่บนสะพานปรากฏว่าทางด้านของราชพฤกษ์24
ค่ะ
12อะนะครับก็รับอาสาพาเจ้าของรถเนี่ยไปซื้อน้ำมันปรากฏว่ารถจอดบนสะพานพอดีโชคดีครับราชพฤกษ์12 7ผ่านมาพอดีบอกก็เลยจอดรออำนวยความสะดวกตรงนั้นพอดีครับแล้วบนสะพานเนี่ยมันมืดนะครับอันนี้เราก็เลยต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่จะเราช่วยเหลือใครเนี่ยเราต้องดูในเรื่องของสถานที่ดูความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะครับเพราะบางครั้งไปยืนโบกรถโบกลาไม่มีอุปกรณ์ไม่มีไฟฉายอย่างเช่นไม่มีไฟฉายเนี่ยครับไปโบกมือเปล่าเนี่ยมันโค้งมืดๆเนี่ยมันอันตรายนะครับเนี่ยอย่างภาพที่เห็นเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าโจจ๋านี่ไม่ได้ออกไปยืนกลางถนนนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพยายามจะยืนอยู่ในนะครับเพื่อ
อันนี้เป็นภาพกรณีรถบรรทุกเงินของธนาคารกรุงไทย
บริษัท ใช่ครับใช่ครับ
ไปชนท้ายรถ รถฉีดน้
ใช่
ฉีดน้ำ
ำรถ
รถฉีดน้ำ
ต้นไม้ข้าง
ต้นไม้
ของกทม
ทางค่ะของ
ใช่ อัน
ยืด
เขต
นี้ก็อยากจะฝากเตือนกับท่านผู้ที่ติดตามรายการด้วยนะในเรื่องของการขับยานพาหนะเพราะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงของทางลงสะพานพอดีแล้วก็ขับรถตามหลังกันมากดว่ารถคันหน้าหลบ
อันนี้เหตุเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ
ใช่ครับ
ที่โจจ๋าไปถ่ายไว้บันทึกภาพ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเราเอามาเนี่ยนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานด้วยนะว่าเวลาคุณไปถ่ายภาพหรือไปบันทึกภาพเนี่ยคุณต้องหาที่ที่มันปลอดภัยในการยืนบันทึกภาพด้วย
ครับ
นะครับแล้วในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะมีพวกเศษแก้วเศษเหล็กต่างๆเนี่ยตกอยู่ตามพื้นแล้วก็รถเนี่ยนะครับมันจะมีพวกอุปกรณ์อย่างเช่นบางคนหน้ามันหลุดออกมา ถ้าใส่เกงขาสั้นไปโดนนี่เป็นแผลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรื่องของการแต่งกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นนักข่าวจิตอาสานะครับที่มา
นะ
เป็นอาสากับเราแล้วเนี่ยนะครับที่ไปทำงานกับเรื่องของการหาข้อมูลข่าวต่างๆเอาฝ่ายนิดนึงครับในเรื่องของบัตรมีคนหลายคนบอกว่าทำไมทางสถานีเราไม่ออกบัตร
ค่ะ
บัตรประจำตัวนักข่าวสื่อสาร
ใช่เราอยากจะบอกว่าในการที่จะออกบัตรนักข่าวจิตอาสาเนี่ยนะครับเรามีการอบรมไปเมื่อ800 คนที่ผ่านมานะครับส่วนหลังๆนะครับที่จะออกบัตรเนี่ยทางด้านของทีมงานได้มีการปรึกษากันแล้วนะครับว่าเราจะออกบัตรให้เฉพาะผู้ที่มีผลงานนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบประวัติแล้วก็มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะดีนะครับดีแล้วก็มีการส่งงานส่งคือคุณเป็นนักข่าวของทางสถานีนะครับไม่ใช่คุณเอานำเลขขานไปแล้วคุณจะมาขอบัตรนะครับบัตรเนี่ยเป็นบัตรนักข่าวเนี่ยมันเป็นอภิสิทธิ์เข้าพื้นที่ได้ทุกที่เลย
เข้าพื้นที่ได้นะคะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอภิสิทธิ์พิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นบัตรเนี่ยถือว่าเป็นของสำคัญทางสถานีจะออกบัตรให้เฉพาะบุคคลพิเศษนะครับคือ1มีผลงานนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่เราตรวจเช็คหรือว่ามีการตรวจสอบประวัติแล้วถึงจะได้รับบัตรจากเราไปนะครับเพราะฉะนั้นการอบรมเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวขอรออบรมแล้วจะได้บัตรนะครับแล้วการอบรมเนี่ยยังคงรอกันอีกนานพอสมควรนะครับแต่การออกบัตรเนี่ยเรามีในเรื่องของการออกบัตรเราดูจากผลงานด้วยนะ
ครับ ครับ
สำหรับนักข่าวจิตอาสาที่ไม่ได้ผ่านการอบรมและต้องการจะได้บัตรเนี่ยเราก็มีในเรื่องของผลงานถ้ามีผลงานมีการตรวจเช็คแล้วมีการขออนุมัติจากทางด้านของผู้ใหญ่ทางสถานีนะครับเรามีการเสนอผลงานขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการออกบัตร VIP ให้ก็คือบัตรของนักข่าวจิตอาสานี่แหละ
ก็คือบางท่านเนี่ยเข้าใจนะฮะเวลาไปประสานงานณจุดที่เกิดเหตุบางคนบอกว่าไปอย่างนี้ไปมันเหวอ
ครับ ครับ
ต้องการจะมีบัตรประจำตัวนักข่าวศึกษาของเราที่ออกให้นะฮะเราก็ตามที่แจ้งทราบคือต้องผ่านการอบรมก่อน
ครับ ครับผม
ที่ผ่านมาของเราก็มีการอบรมและสอบนะครับ
ครับ
ส่วนมีผู้สอบถามมาว่าไอ้ครั้งต่อไปมีอีกเมื่อไหร่เนี่ยเราแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
มีค่ะแต่เดี๋ยวต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีนะคะ
นะครับ แล้วก็ อย่างน้อยเวลาไปประสานงานเหตุแล้วก็มีเข้าใจนะฮะบางท่านบอกว่าผมเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุแล้วเขาไม่เข้า
ครับ
จริงๆแล้วเจ้าที่เขาจะห้ามผู้ไม่มีส่วนเข้าไปในที่เกิดเหตุไปบันทึกภาพ
ครับผม
นะครับ
ช่วงหน้าเรามีบุคคลพิเศษนะครับที่จะมาคุยกับเราวันนี้นะครับถ้าน้อง
ครับ
บนห้องสวิตช์นะครับได้ภาพแล้วขึ้นภาพเลยนะครับจะเป็นบุคคลที่จะปรากฏบนภาพนะครับที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่มีการชุมนุมกันนะครับเมื่อ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมานะ
ช่วงที่ผ่านมานะครับที่บริเวณแยกหลักสี่นะครับเป็นภาพของกลุ่มบุคคลหนึ่งนะครับที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนเป็นอาสาสมัครนะครับของหน่วยงานต่างๆนะครับที่ออกมานะครับส่วนภาพเดี๋ยวลองรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลเนี่ยเพิ่งจะส่งเข้ามานะครับตอนนี้วันนี้เราเชิญเข้ามาด้วยนะครับเราก็จะมาพบเรามาพูดคุยกับเขานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในการออกช่วยเหลือนะครับทางด้านของ
เขาเรียกออกเหตุใช่ไหมคะ
ออกเหตุนะเขาเรียกออกเหตุไปช่วยเหลือครั้งที่มีการปะทะกันนะครับที่แยกหลักสี่นะครับทางด้านของทีมงานวันนี้ก็มีโอกาสนะครับไป
ค่ะ ได้เรียนเชิญมาพูดคุยกัน
ติดต่อได้เรียนเชิญมาพูดคุยกันนะครับถึงการปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติงานด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นภาพนี้นะครับเดี๋ยวน้องกำลังหา
ก็คือที่
ในโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ
ข้อมูลอยู่
ปะทะกันที่หลักสี่เร็วๆเนี้ยนะฮะ
ที่เขาแชร์กัน
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะ มาให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับจะมีการ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวดูเดี๋ยวชมค่ะว่ามีเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ
สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวมีภาพนะครับ
ครับผมเพราะน้องกำลังดูข้อมูลอยู่นะครับเพราะว่าทีมงานเพิ่งจะเข้ามาสักครู่นี้เองนะครับมาส่งข้อมูลนะครับว่าจะเป็นบุคคลภายในภาพนะครับที่มีการบันทึกแล้วมีภาพนี้
ค่ะ
มีการ เผยแพร่นะครับแพร่หลายในระบบโซเชียลด้วยในภาพที่เห็นอยู่นี้นะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับก็จะเป็นทีมงานที่ไปช่วย นะครับตอนที่ดาบตำรวจคงเพชรนะครับ
อ๋อที่หน้า ค่ะที่หน้าทบใช่ไหม
บริเวณหน้าสโมสร ทหารสโมสรตำรวจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะมาพบกับเรานะครับก็คือ2คนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
สองคนนะซ้ายกับขวา
ที่ ซ้ายกับขวานะครับที่ใส่ชุดกู้ชีพนะครับแล้วก็คนที่
ซ้ายกับขวา แล้วก็คนเสื้อสีขาวที่ยกมือข้างบน
นะครับแล้วก็คนที่ใส่เสื้อของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับวันนี้
ค่ะ อันนี้เขาแชร์กันโลกโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะคะว่า
ใช่ครับมีคนเห็นเยอะแล้วนะรูปนี้นะครับวันนี้ถือว่าเราเป็นสถานี
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แรกหรือเปล่าแรกน่าจะเป็นสถานีแรกนะครับที่มีการเชิญ2คนนี้
ครับ
มาพูดคุยนะคะ
มาออกรายการกับเรานะครับมาพูดคุยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วงเบรกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีใครสักคนหายแวบไปจากจอนะครับที่สงสัยนะครับเพราะว่า
ครับเดี๋ยวให้ คุณโจ จะให้คุณโจช่วยสัมภาษณ์แล้วก็เป็นพิธีกร
สถานที่เราคับแคบหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะเต็มพื้นที่ก็คงไม่ไหวนะครับนั่นก็เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับกับกลุ่มกู้ชีพกู้ภัยกลุ่มนี้นะครับที่มีการเผยแพร่ทางด้านของโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเรียกว่าตอนนี้ภาพนี้เป็นภาพที่ติดตากับหลายๆคนไปแล้วนะครับซึ่งเป็นภาพค่อนข้างจะเด่นเลยนะครับในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
เป็นผู้ดำเนินรายการ
มันเรามีเหตุนะครับเข้ามาไหมในช่วงนี้
มีเหตุเมื่อช่วงตอนช่วง 8 นาฬิกานะคะที่ชลบุรีค่ะเป็นเหตุฆ่าปาดคอนะคะ
ครับผม ครับ
กรณี เขาเรียกว่าเป็นชาวกัมพูชาค่ะโดนฆ่าปาดคอนะคะที่จังหวัดชลบุรีซึ่งทางกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าว่า เสียชีวิตมาตั้งแต่2วันแล้วนะคะโดนฆ่าปาดคอค่อนข้างจะสาหัสนะค่อนข้างรุนแรงนะคะในกรณีดังกล่าวแล้วก็ทางรายการ
อ๋อครับ
อันนี้สงสัยจะออกภาพไม่ทันค่ะเพราะว่า มันจะต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะน้อง คาดว่าจะไม่ทันนะคะอันนี้ค่ะส่วนกรณีอื่นๆนั้นนะคะอ๋อมีกรณีนี้ค่ะ
แล้วก็
มีนี่ครับเป็น
ที่ค่อนข้างจะต้องมาอุทาหรณ์นิดนึงค่ะ
เรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นข่าวนะครับบอกว่าคุณปู่วัย
ค่ะ
71 ปีซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากเป็นชาวออสเตรเลียด้วยนะครับ
ชาวต่างชาตินะคะ ค่ะ
ทานอาหาร เกิดติดคอนะครับเผยว่าเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะสมุยหลายวันนะครับแล้วก็จะบินกลับประเทศในค่ำคืนวันนี้ปรากฏว่าเสียชีวิตซะก่อนนะครับเขาบอกว่าทานอะไรเข้าไป
ค่ะ
กินอะไรฮะ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวหมูสับ
ค่ะ
บอกว่าทานไข่เจียวหมูสับเข้าไปติดคอรีบหรือเปล่านะครับแต่คุณปู่ก็อายุ 71 แล้วนะครับเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบภายในร้านอาหารนะครับของบังกะโลแห่งหนึ่งในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากทางด้านของนายเดวิดเอสเซเลตรีชาร์ดครับซึ่งเป็นชาวออสเตรเลียอายุ
ขอบคุณ
71 ปี รับประทานอาหารแล้วเสียชีวิตครับโดยจากการตรวจสอบพบว่าปากของผู้ตายเนี่ยมีเศษอาหารติดอยู่มีการตัวเกร็งตาค้างนะครับแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงครับสงสัยทานไปอ่ะทาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ติดอะไรให้ตลอดล้มป่ะ
ก็น่าจะหลอดลมนะคะก็คือระบบในการเปิดปิด
อย่างคนสูงอายุนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คนสูงอายุเนี่ยบางทีนี่ฟันอาจจะไม่ค่อยมีการเคี้ยวก็อาจจะไม่ละเอียดนะฮะ
ค่ะ
ทางด้านของภรรยาเนี่ยโดยภรรยาของคุณ เดวิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ บอกว่า นั่งทานอาหารกันอยู่นี่แหละนั่งทานด้วยกันอยู่ในบังกะโลนะครับแล้วก็ผู้ตายเนี่ยได้สั่งอาหารไทยเขาบอกอาหารไทยรสเลิศ
นั่งทานด้วยกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เลยทานไข่เจียวหมูสับไปนะคะ
ขอ อาหารไทยรสเลิศที่เป็นอาหารที่ติดปากคนไทยหน่อยไข่เจียวหมูสับนะครับไข่เจียวหมูสับมาทานครับขอข้าว
ไข่เจียว
นี่ไง
ไข่เจียวหมูสับหน่อยนะครับหลังจากที่รับประทานอาหารหมดแล้วครับก็ดื่มน้ำครับเกิดมีการสำลักแล้วเกิดการแน่นทานแล้วนะดื่มน้ำตามไปด้วย
อืม
แล้วเกิดอาการแน่นสงสัยทานเร็วหรือเปล่า
ยังไงก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้สูญเสียด้วยนะคะช่วงนี้ดิฉันณัฐมนต์ถนอมพลพร้อมกับ
ครับผม เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวผมธีรพงศ์
โฮเทลเซรวันแทงโก้คิวเบกป้า
ครับ
หายตัวสักแวบหนึ่งครับเดี๋ยวมา
ต้องหายตัวสักแวบหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามีแขกรับเชิญเรามานั่นเองนะคะ
หายตัวไป
ครับติดตามต่อในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ